สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติของล็อกแคลเซียมนะครับในพาร์ทที่2นะครับเราจะศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติของล็อกแคลเซียมอีก2คุณสมบัตินะครับโดยการเริ่มต้นในการแสดงคุณสมบัติจากนั้นเราจะยกตัวอ,อย่างนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นจริงนะครับคุณสมบัติเหล่านี้เป็นจริงนะครับ สมมุติว่าเรามาดูคุณสมบัติแรกกันนะครับคุณสมบัติแรกก็คือ a คูณด้วยล็อกของ c ฐาน b นะครับจะมีค่าเท่ากับล็อกของ b เออล็อกของ c ฐาน b นะครับก็คือล็อกของ c กํลัง a ฐาน b นะครับ ตัวอย่างของคุณสมบัตินี้ก็คือตัวอย่างเช่นนะครับ3คูณด้ล็อกของ8ฐาน2นะครับจะมีค่าเท่ากับนะครับล็อกของ8ยกกำลัง3ฐาน2นะครับ อันนี้คือคุณสมบัติแรกของล็อกการซึมนะครับเราจะลองมาดูนะครับว่าลองคำนวณดูนะครับด้านซ้ายจะมีค่าเท่ากับด้านขวาหรือเปล่านะครับอลองดูด้านซ้ายก่อนนะครับล็อกของ8ฐาน2นะครับจะมีค่าเท่ากับ3มตัวนี้คือ3คูณ3เพราะฉะนั้น ด้านขวาควรจะมีค่าเท่ากับ9ด้วยนะครับค่าด้านขวาควรจะมีค่าเท่ากับ9ด้วยนะครับเราลองมาคำนวณดูซิว่านะครับด้านขวาจะมีค่าเท่ากับ9หรือเปล่าเราลองทดดู 2ยกกำลัง8นะครับมีค่าเท่ากับ2อ6อันนี้เราทราบแล้วนะครับอันนี้ลองทดตัวอย่างตัวเลขดูล็อกของห้าิบฐาน2ควรจะมีค่าเท่ากับ9นะครับลองทดดูนะครับ 8ปดกำลัง3ก็คือ8คูณด้วย64นะครับลองทดดูซิว่ามีค่าเท่ากับ5 1 2จริงไหมซึ่งมีค่าเท่ากับ512จริงนะครับก็คือ8ปกำลัง3าตรงนี้มีล็อกของ8ปกำลัง3ฐาน2จะมีค่าเท่ากับ9นะครับหรือลองทดอีกแบบก็คือ8ปดกำลัง3เท่ากับ2ยกกำลังสาม แลวทั้งหมด,ดยกกำลังสาอีกครั้งหนึ่งโดยกฎของ exponential นะครับตัวนี้ก็ได้เป็น2อกลัง9จริงนะครับเพราะฉะนั้นค่าทางด้านขวานะครับล็อกของ8ยกกำลัง3ามฐม,มีค่าเท่ากับข้าจริงนะครับอันนี้คือตัวอย่างของคุณสมบัติแรกของล็อกการเติมนะครับ เราลองมาดูคุณสมบ,บัติของล็อการิซึมต่อไปนะครับคุณประิสุดท้ายนะครับอันที่2ก็คือคุณสมบ,บัติเกี่ยวกับล็อกของ a ฐาน b นะครับจะมีค่าเท่ากับล็อก ฐาน c ของ a หารด้วย log ฐาน c ของ b นะครับ c เป็นตัวเลขใหม่นะครับซึ่งเป็นค่าของฐานใดๆก็ได้นะครับเราลองมาดูตัวอย่างนี้กันนะครับว่าคุณสมบัตินี้เป็นจริงได้อย่างไรนะครับตัวอย่างเช่น log ของ357ฐาน17นะครับตัวเลขค่อนข้างเยอะถ้าเรากดเครื่องคิดเลขดูเนี่ยล็อกฐาน17จะไม่มีปุ่มให้กดนะครับจะไม่มีปุ่มให้กดเราจะแก้ปัญหายัางไงได้ก็โดยใช้คุณสมบัติล็อกเรซึมนี้นะครับแต่ว่าในเครื่องคิดเลขเนี่ยจะมีปุ่มของล็อกฐาน10นะครับหรืออาจจะเป็นล็อกของฐาน e นะครับ National number มีค่าประมาณ2.71นะครับสองเลขนี้มีมีปุ่มกดบนขึ้น่องคิดเลขแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจากคุณสมบัติของลอการิซึมนี้จะทำให้เราคำวนวณตัวอย่างนี้นะครับโดยเปลี่ยนไปเป็นฐานอื่นแทนนะครับในที่นี้จะลองเลือก4ให้เป็นฐานอื่นอาจจะเป็น10หรือ e ก็ได้นะครับเราลองเลือกให้เป็นฐาน 10ละกันนะครับเพราะฉะนั้นโดยคุณสมบัติของล็อการิทึมนะครับเลือกเป็นฐาน10ก็คือจะมีค่าเท่ากับล็อกของ357ถาม10ฐาน10หารด้วยล็อกของ17ถฐาน10นะครับสีนี้คือเลข10นะครับแล้วเราก็สามารถกดเครื่องคิดเลขคำนวณตัวเศษและตัวส่วนได้นะครับก็จะมีปุ่มให้กดแล้วบนเครื่องคิดเลขนะครับ คุณสบัตินี้มีประโยชน์อย่างมากนะครับช่วยให้เราคํานวณตัวเลขต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับมีประโยชน์อย่างมากเลยคุณสมบัตินี้นะครับอันนี้คือคุณสมบัติของลอการิทึมอันสุดท้ายนะครับในคลิปวิดีโอนี้ ต่อไปนะครับเราลองมาดูตัวอย่างที่ประยุกต์เกี่ยวกับคุณสมบัติของลอการิทึมต่างๆในตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างสุดท้ายสมมติว่าผมต้องการคำนวณหาค่าตรงนี้นะครับก็คือต้องการคำนวณหาค่าลอกฐาน2ของ square root สแควร o ูทของ32หารด้วย Square Root ของ8นะครับอ่ะสมมุติว่าต้องการคำนวณล็อกฐานสองของสแควร o ูของ32หารด้วย Square Root ของ8นะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราลองเขียนใหม่นะครับตรงนี้ก็คือล็อกฐาน2ของ32หารด้วยสแควรูทแทั้งหมดยกกำลัง1นึ่งส่วนสองนั่นเองอโดยคุณสมัติของลักล็อกคระซึมที่เราเพิ่งทราบไปเมื่อกี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยล็อกฐาน2ของ32หารด้วยสแควรูทแน,นะครับ ไปล็อกฐาน2นะครับในทีน่นี้ลืมเขียนเลขก2นะครับาจากตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับล็อกของผลหารนะครับเท่ากับผลต่างของล็อกนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ1ีหถึสงของ32ฐาน2ลบด้วยล็อก ฐาน2ของ Square ู o แ t 8นะครับล็อกของผลหารเท่ากับผลต่างของล็อกนะครับตรงนี้เช็คมาตตรงนี้จากนั้นเราแปลงต่อเอาสแ o ก็คือ8ดยกังนึกสองนะครับก็ได้เป็น1น่งกัสคูณด้วยล็อกของ8ฐานสนะครับคูณภาของล็อกอรไดมอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเรา กระจายคูณด้วย1นึ่งกับสเข้าไปนะครับหนึ่งกับสองคูณหนึ่งกับสองได้เป็นหนึ่งส่วนสี่าจากนั้นเช็คคุณสมบัติของล็อกได้ซึ่อีกครั้งหนึ่งก็คือ32ก็คือ2องกำลังห้านะครับตรงนี้ออกมาเป็น5้ส่วนสลบด้วยสามเตินสนะครับมีค่าเป็น7จส่วนส